สงสารโม่เหรอ
ป้าป้าหนู หนูหมอ ลูลูมา
อืม
หนู
แล้วเจกบอยกำลังถ่ายรูปหนูอยู่ไง
หนู หนูหนูมา
กำลังถ่ายรูปหนูกับโม่อยู่ไง
มา
อันพวกพี่ยังรักเลยอ่ะ
มา มา
รักโม่เหรอ
มามา
สงสารโม่
มา
ทำไมอ่ะ
มา มามา
โกรธเจกบอยเหรอตีตีโม่
มา มา มา
โอ้โห จะขนาดนั้นเลยเหรอ กินน้ำแข็ง
รักโม่
ยกเอาทั้งอันเด็ก
มิวสิกนี่รักโม่มาก
เออ ยกเอาทั้งกระป๋องเด็กอย่างเงี้ยมันไม่กินหรอก เดี๋ยวเออ เอาทั้งกระป๋องให้มันกิน เอาทั้งกระ